ฮัลโหลสวัสดีครับ คลิปในวันนี้ก็มาเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ นะขอเลขมงคลหลวงปู่ทิมกันนะผมนะก็จะเป็น น่าจะตอนที่4แล้วนะซึ่งผมเองก็ทำมาทั้งหมด4ตอนละตอนนี้ก็จะมาเหมือนเดิมครับผม มาขอเลขมงคลกันนะเพื่อให้เพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับชอบ เสี่ยงโชคลาภนะเล่น อยากจะได้เลขมงคลเอาไปซื้อรัฐบาลอะไรเงี้ยก็มาดูนะครับ คลิปนี้นะเป็นแนวทางให้ ซึ่งในวันนี้นะผมต้องขออนุญาตก็คือ พอดีได้พระมาใหม่นะเป็นพระที่พี่ไก่นะผมนะ เขาให้พระเอามาถ่ายรูปนะผมนะเอามาถ่ายรูปโชว์เป็นเนื้อดิน7ป่าช้าด้านหลังฝังกระดูกนะครับซึ่ง ตามข้อมูลก็จะเป็นกระดูกแม่ส้มเนาะนะครับ นี่นะครับผมให้ดูเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วขึ้นให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ ก็ให้มา2องค์นะครับ ผมก็เลยเอาของผมที่ผมมีอยู่แล้วองค์ก็เอามาร่วมด้วยนะครับก็คือ เป็น3องค์จะมาจุดนะแต่ละองค์ว่าจะให้เลขอะไรก็เพื่อนๆก็ลองติดตามกันดูเนาะ นี่นะครับอันนี้องค์แรกนะ ส่วนองค์นี้เป็นองค์ที่ของผมนะที่ลุงก็ให้ผมมานานแล้วเนาะ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้บูชานานแล้วเพราะว่า ไม่กล้านะนี่นะ ฝังกระดูกนี่ ส่วนองค์นี้นะผมก็เป็นเนื้อดิน7ป่าช้านะผมแล้วก็ เป็นเหมือนก็ล้อพิมพ์ขุนแผนอะไรสักอย่างนะแล้วก็เป็น ลักษณะครับเพื่อนๆดูครับจะเป็นเหมือนกุมารกะโหลกอะไรสักอย่างอะขี่ขุนแผนนั่งกุมารกะโหลก <laughs> ก็แปลกดีเนาะแต่ว่าเนื้อก็สวยดีนะ แต่วันนี้เราจะมาขอนะครับเลขมงคลจากพระทั้ง3องค์นี้ นะครับเพราะฉะนั้นมาเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาจุดกันเลยครับผมนะ เริ่มจากองค์แรกก่อนเลย มาเริ่มจากองค์กลางก่อนเลยนะครับ ขอพ่อพายกุมารและแม่ส้มที่อยู่ในองค์นี้นะครับช่วยประทาน พรนะครับผม ประทานเลขมงคลผ่านธูปดอกนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังติดตามชมอยู่นะครับ ให้เขาได้มีเลขมงคลเอาไปใช้งานหรือเอาไปเสี่ยงโชคลาภซื้อรัฐบาลให้ถูกรางวัลที่1ด้วยนะครับ มาองค์ ทางซ้ายกันครับ ขอพ่อพายกุมารและแม่ส้มที่สิงสถิตอยู่ในองค์นี้นะ ช่วยประทานพรเลขมงคลผ่านธูปดอกนี้ ให้เพื่อนๆที่กำลังชมอยู่นะครับในขณะนี้ ได้มีเลขมงคลเอาไปใช้งานเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับรัฐบาลไทยนะผมนะ ให้ได้ถูกรางวัลที่1ด้วยนะครับ ขอเยอะประมาณรางวัลที่1 คราวที่แล้วก็ขอนะผมนะ ทุ่มเต็มที่เลยดันไปออกหน้า นะครับเลยพลาดเลยนะเลขเบิ้ล นะครับ ไปออกซะหน้าซะนี่นะถ้าออกหลังนี่ก็รวยแล้วผมอะนะถ้ามันออกหลังนี่รวยแล้ว ทั้งบนทั้งล่างเลขเบิ้ลเนี่ย ขอพระพายกุมารและแม่ส้มที่สิงสถิตในองค์นี้นะ ช่วยประทานพรประทานโชคลาภผ่านธูปดอกนี้นะครับ เพื่อ ประทานเลขมงคลนะครับผมผ่านธูปดอกนี้เพื่อที่ให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังชมอยู่ได้มีเลขมงคลเอาไปใช้งานนะผม เอาไปเสี่ยงดวงกับรัฐบาลไทยนะผมนะเพื่อที่ให้ได้ มีรางวัลนะผมให้โดนรางวัลแล้วก็เอาไป ลืมตาอ้าปากนะไปใช้หนี้เอาไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะผมนะขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านที่กำลังชมนี้ได้มีโชคมีลาภกับเลขมงคลทั้ง3ดอกนี้ด้วยครับผมสาธุ โอเคครับ ในระหว่างที่รอก็ ฟังผมโม้ต่อ <laughs> นี่ครับผมก็ใช้นะผมเหมือนเดิมนะ ก็คือใช้กล้อง2ตัวนะผมนะกล้องตัวนี้ก็จะจับไปที่ธูป นะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะผมได้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะว่า ธูปนะเขาจะให้เลขอะไรบ้างองค์ไหนจะให้เลขอะไรนะ แล้วก็กล้องนี้ก็ถ่ายผม <laughs> เหมือนเดิมผมคลิปนี้จะไม่มีการ ตัดต่อนะผมนะจะเป็นคลิปแบบเทคเดียวเลยนะครับ ซึ่งถ้าพูดอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ในระหว่างนี้ก็จะมาพูดถึงขุนแผนเนื้อดิน7ป่าช้าทั้ง3องค์นี้นะครับ ซึ่ง ผมก็เคยทำนะเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับพระ ขุนแผนเนื้อดิน7ป่าช้านะว่า หลังจากได้ลองแล้วก็เจออะไรบ้างเนาะ ก็อย่างที่บอกคือตั้งแต่ นะครับเอาเข้าบ้านมานะ แฟนผมก็จะ เหมือนกับรู้สึกนะ คือมีคนมายืนเฝ้ายืนอะไรประมาณนี้นะเป็นเงาดำๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะฝันร้ายอะไรเงี้ยเนาะก็เขาก็มาบ่นให้ฟังบ่อยแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าผมเอาพระเข้าบ้าน <laughs> ไม่ได้บอก นะครับ แต่พอหลังๆเจอหนักขึ้นก็ผมก็ไปบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณมา เอามาไว้ ใกล้ๆกันเลยแล้วก็นะเหตุการณ์มันก็หายไปเนาะก็ดีขึ้นนะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณนั้นก็จะมีอิทธิฤทธิ์ทางด้านเกี่ยวกับการพูดผีปีศาจเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาแสดงออกมาที่ทำให้แฟนผมก็กลัวเนี่ย ไม่รู้ว่าเขามาดีหรือมาร้ายนะแต่ว่าคิดว่ามาดีนะเพราะถ้าเกิดมาร้ายคงจะแบบไม่ยอมหยุดอะไรเงี้ยเนาะน่าจะมาดีแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะกลัวไปเงี้ยเนาะก็เลยแบบว่าตีความหมายไปอีกทางหนึ่งครับผมก็อาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้แต่เรายังไม่รู้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพ่อพายทั้ง3องค์เนี้ยเขาจะให้โชคหรือเปล่านะ แต่ผมบอกเลยนะก็คือ บางครั้งนะผมนะ อย่างเงี้ยพ่อพายก็จะชอบมาตอนที่เราลำบากครับผม <laughs> นะตอนหลังที่เราลำบากขัดสนจริงๆนะเขาจะมาแบบช่วงสุดท้ายจริงๆเลย นะครับ และอีกอย่างนะผมนะก็เนื้อดินเจ็ดป่าช้าเนี่ย ด้านหลังก็จะฝังกระดูกนะผมนะซึ่งตามข้อมูลนะ ก็เขายังระบุไม่ได้ว่าเป็นกระดูกแม่ส้มจริงๆหรือเปล่านะผม เพราะว่า อย่างพี่ไก่อ่ะเขาเคยใช้ขององค์เขาที่เขาให้มาถ่ายรูปนะองค์ทางนู้นนะ เขาใช้ของเขาแล้วเวลาเขาบอกอาราธนาแล้วเวลาเขานอนเขาฝันเห็นผู้หญิงก็คือลักษณะคล้ายๆกับแม่ส้มเขาฝันเห็นบ่อยนะครับ แต่ผมอ่ะ เอามาแล้วแล้วก็เอามาไว้ในบ้านนะ ผมเองแบบคือ ยังแบบเขาเรียกผมเป็นคนเกิดวันอังคารจิตแข็งเนาะแต่แฟนผมเขาเจอไงนะเขาบอกเป็นเงา เป็นเงาดำๆใหญ่ๆบางทีก็ไปแบบ เห็นเขาเล่านะคือไปนอนกอดเขาอะไรเงี้ยซึ่งเขาจริงๆเขาคิดว่าเป็นผมไง แต่จริงแล้วไม่ใช่ครับผมนะ แต่จริงแล้วผมนอนกลนอยู่ข้างนอก <laughs> โดนไล่มานอนนอกนะแต่แฟนผมเขานึกว่าเป็นผมไปนอนกอดเขาแต่จริงแล้วไม่ใช่ ครับหลังๆมาก็จะมีมายืน ตะคุ่มลงปลายเตียงอะไรมั่งเงี้ยบางทีก็มาเขย่าขามาปลุกอะไรเงี้ย คือแรกๆก็นั่นเนาะทันไหมครับตอนที่แฟนผมเล่าแรกๆก็ไม่นั่นอะไรหลังๆมามันบ่อยไงก็เลยกลัว แล้วผมก็ไปเอาท้าวเวสสุวรรณมาตามที่บอกนะครับแล้วก็หายไปเลยหายหมดเลย นะครับกุมารอะไรไม่ออกมา ให้ชงไม่ออกมากระซิบอะไรมั่งเลย นะครับ แต่ยังว่าครับผมเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเนาะเพราะว่า ผมเองก็เจอกับตัวผมไงผมไม่มีทางที่จะไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบได้ทันเพราะมันเป็นเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นแบบฉับพลันเนี่ยเราไม่รู้จะเกิดหรือเปล่า ถ้าเกิดเอามาเล่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมันโม้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่ละคนนะผมนะ บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแล้วอย่างที่ประสบการณ์ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะผม ว่าเจออะไรบ้างนะผมนะว่าผมกับแฟนเงี้ยเมื่อปีนั้นถูกหวยกันทั้งปีเงี้ย นะเดี๋ยวแฟนผมก็ถูกหวยลาวหวยฮานอยอะไรเรื่อยๆผมก็ถูกบ้างนะสลับกันไปสลับกันมาก็คือทั้งปีนะ ก็พอ มีตังค์ได้กินได้ใช้เลยครับเนาะพอได้กินได้ใช้ ก็มีอยู่บางปีครับมีปีที่แล้วมั้งคือ ดวงไม่ดีนะดวงมันเหมือนกับตกทับอะไรสักอย่างเนาะก็ ไม่ถูกเลยนะไม่ถูกเลยก็มีนะผมนะแต่ก็ มาเมื่อ ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะก็แฟนผมเขาก็บอกแล้วก็เนี่ยผมก็จุดเนี้ยแล้วให้แฟนก็ดูแฟนก็ตีอะไรของเขา เขาก็โดนเขาเลยนะโดน6งวด7งวดติดเลยนะครับโดนเลขรถเนี่ยเขาซื้อ มันเป็นเวลาตอนที่เขาตีนะมันก็ตรงกับเลขรถเลขบ้านอะไรเงี้ยนะเขาก็ซื้อแล้วก็โดน10 บาท20 บาทโดนเรื่อยๆนะครับ ผมเองก็ได้ นะก็มีโชคมีลาภก็ มาหลาย ครั้งแล้วก็ประมาณ 3-4 ครั้งนะก็ที่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะก็คือบางทีตอนนั้นลำบากไงนะ ก็ เรื่องเงินมันไม่มีแบบกลัวจะไม่ผ่อนรถไม่ไหวกันเนาะก็เลยขอก็ได้พอได้โชคได้ลาภแล้วมั่ง แล้วก็ได้ลุงก็ช่วยมาบ้างอะไรเงี้ยเนาะได้ลุงก็ช่วยได้มีงานถ่ายรูปเข้ามาบ้างก็ยังพอได้ตังค์อยู่ นะครับมีมาเรื่อยๆอ่ะมีมาเรื่อยๆโอเคก็ นะมาธูปนี่ก็เริ่มมาครึ่งทางแล้ว นะครับเพื่อนๆก็ทนฟังผมโม้อีกหน่อยนะเดี๋ยวจะจบแล้ว นะครับเดี๋ยวผมก็จะ เอาไปถ่ายซูมให้ใกล้ให้เพื่อนได้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะ ทีนี้เพื่อนๆท่านไหนที่กำลังดูอยู่ก็ลองอธิษฐานดูนะลองอธิษฐานดูเผื่อ เขา มันโดนใจท่านเนาะเขาอาจจะไปเข้าฝันท่านอีกทีหนึ่งก็ได้ครับผมนะให้ท่านได้มีโชคมีลาภนะบางคนที่เอา กำลังลำบากนะครับอาจจะได้เลขมงคลไปใช้งานนะอาจจะลืมตาอ้าปากได้เลยก็ได้ครับนะ โอเคนะองค์กลางนี่องค์ที่ลุงให้ผมมานะเนี่ยก็ ตัวเลขก็เริ่มชัดแล้วนะ ผมกลัวอย่างนี้กลัวจะไปจังกับเลขดังของเจ้าพ่อเจ้าแม่หลายเจ้าที่เขาจุดๆกันเนี่ย คราวก่อนก็ไปจังนะผมนะกลายเป็นเลขอั้นเลยซื้อไม่ได้นะครับ คราวก่อนนู้นนะแต่คราวที่ผ่านมาเนี่ยคือ ผมก็ทุ่มเต็มที่เลยนะเลขเบิ้ลที่ผมคิดว่านั่นก็คือ8811ไว้นะครับแฟนผมก็ตีเป็นอะไร211 112อะไรเงี้ยผมก็ไปซื้อ ซื้อรัฐบาลนะรัฐบาลเราสนับสนุน นะครับแล้วก็ผมก็มั่นใจ88นะมาแน่เลยมาแน่ นะ88มาเนี่ยผมก็เลยซื้อซะหลายใบเลย สุดท้ายไปออกหน้า โอ้โห นะถ้าออกหลังนี่บันเทิงเลยนะผมนะออกหลังนี่รวยเลยนะผมเนี่ย แต่ไปออกหน้าซะนี่อดไป ธรรมดาครับผมนะเรามันต้องมีความหวังนะอย่างเรื่องแบบนี้คือ มันต้องมีถ้าไม่มีมันไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นผมนะวันนี้ก็ใครที่ดูอยู่ก็อธิษฐานเลยครับกับหลวงพ่อทิมครับ ใครที่ลำบากอธิษฐานเลยครับผม ถ้าท่านมีบุญหรือท่านทำบุญดีๆมาดีเงี้ยเดี๋ยวหลวงปู่ท่านช่วยนะครับ ใครตาดีก็เห็นเลข แล้วก็เอาไปใช้งานเห็นเลขมงคลแล้วเอาไปใช้งานเอาไปซื้อรัฐบาลผมนะอาจจะ โดนรางวัลที่1เลยนะครับผมนะก็ถ้าโดนรางวัลหนึ่งก็อย่าลืมผมนะครับ ผมรอสปอนเซอร์ซื้ออุปกรณ์ถ่ายรูป นะครับแล้วก็อุปกรณ์ นิดหน่อยอะไรเงี้ยมาสนับสนุนผมหน่อยนะจะได้มีอุปกรณ์ดีๆมาถ่ายคลิปชัดๆให้เพื่อนได้ชมกัน นะครับกล้องอันนี้มันก็เก่าแล้วนะถ่ายไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่มันก็ไม่ดีเท่ากล้องรุ่นใหม่ๆสมัยนี้เนาะ โอเคนะเริ่มจะนั่นละ เดี๋ยวพอนั่นแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปซูมใกล้ๆทีละดอกนะให้เพื่อนได้เห็นกันแบบชัดๆเลยว่า นะของแต่ละองค์ที่เขาประทานเลข มงคลมาให้เนี่ยมีเลขอะไรกันบ้างนะผมนะ เพื่อนๆก็ต้องลองเอาไปวิเคราะห์กันเนาะลองเอาไปบวกลบคูณหารเอานะครับ หลวงปู่ท่านนะผมบอกเลยเขาไม่ให้ตรงๆเต็มที่หรอกเว้นแต่เราจะลำบากเองถึงจะให้ตรงๆแต่ถ้าเราไม่ลำบากหลวงปู่ท่านก็จะให้แบบไปคิดเอาเองสักหน่อยนึงไปบวกไปตัดไปอะไรก็ เอาไปรวมนะ ก็ต้องลองดูนะครับนะ แต่ผมบอกเลยให้ทุกครั้งหลวงปู่ให้ทุกครั้ง เพียงแต่เราต้องดูให้เป็นนะผมนะซึ่งแฟนผมก็ดูเป็น <laughs> นะผมก็จะให้แฟนผมดูทุกรอบแหละ พอเขาบอกเลยมาผมก็ไปซื้อนั่นเองนะครับ โดนมั่งก็ไม่โดนมั่งก็มันก็เป็นแล้วแต่ดวงนะผมนะ แล้วแต่ใครถือเคล็ดอะไรเงี้ยนะ บางคน ซื้อไปซื้อลอตเตอรี่เงี้ยใช้มือขวามือถนัดไม่ได้ต้องใช้มือซ้ายซื้อหยิบอะไรเงี้ยนะก็มันเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง นั่นไง ผมว่าแล้วเนี่ยองค์ซ้ายนี่จะเป็นรูปคนมาอีกแล้ว นะครับคราวก่อนที่ผมได้องค์กลางอ่ะที่ผมลุงให้มาผมวันแรกผมจุดเลยนะขอแบบนั้นเลยแล้วก็อธิษฐานแล้วออกมาเป็นรูปหน้าผู้หญิงเลยครับผมนะไม่เป็นรูปตัวเลขนะเป็นรูปหน้าผู้หญิงเลย นะครับ แต่เนื่องด้วยธูปมันเริ่มเก่าเนาะธูปมันเก็บไว้นานแล้วเลยก็อาจจะ เสื่อมไปตามสภาพอาจจะเก่าแล้วตัวเลขมันอาจจะลบเลือนหายไปไม่ค่อยชัดบ้างนะผมนะแต่ตอนซื้อใหม่ๆก็ชัดอยู่นะ คือผมซื้อมาเป็นถุงเริ่มเลย <laughs> เอาไว้จุดเสี่ยงดวงนี่แหละเพราะผมชอบของไงชอบของ ชอบทางเสี่ยงดวงแบบนี้ชอบแต่ผมไม่ซื้อเยอะอะไรเหมือนนั่นเป็นหมื่นนะซื้อแค่100 200แค่แล้วเต็มที่นะ เล่นเอาพอให้แบบว่าให้ถูกอ่ะให้รู้ว่าเรามีดวงไงแต่ไม่ได้เล่นหวังกับรวยเพราะ เรื่องอย่างเงี้ยมันไม่ทำให้ใครรวยง่ายครับเรื่องการพนันการ เสี่ยงดวงเนี้ยมันไม่ทำให้ใครรวยแบบง่ายๆหรอกครับยากเว้นแต่มีบุญจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูองค์กลางก่อนเลยนะครับเนาะผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมจะ ใช้กล้องเนี้ย โฟกัสไปที่องค์กลาง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมกับนี่เลย แต่ผมบอกเลยนะครับเพื่อนๆดูนะจะหาว่าผมโม้นะองค์นี้นะขุนแผนผม ยังขนลุกเลยเห็นไหม มาดูองค์ซ้ายก่อนเลยดีกว่ามา ผมให้ดูว่าจะหาผมโม้ อ่ะดูซะ นะเนี่ย เพื่อนๆว่าเหมือนอะไรครับ เพื่อนๆว่าเหมือนอะไร เอาคืนนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย แล้วผมจะโดนไหมในคืนนี้ เพิ่งเอาเข้าบ้านมาเมื่อตอนเช้านี่ เอาเพื่อนๆดูดิดูเพื่อนดู นะผมให้ดูเนี่ยมัน เห็นไหมล่ะ ผมจะโฟกัสให้อีกเห็นไหม เอาเห็นชัดไหมครับ ผมสงสัยคืนนี้นี่นะมาหาผมแน่เลยนะดูแล้วเนี่ย ผมดูแล้วยังไงก็ต้องคืนนี้ก็ต้องพึ่งท้าวเวสสุวรรณ ดู สาธุมาดูองค์นี้บ้างครับมาดูข้างนี้บ้างองค์กลางนะที่เนี่ย ให้เพื่อนได้ดูเลย เดี๋ยวโฟกัสผมโฟกัสให้แป๊บนึง เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนาะ ผมว่าเห็นชัดอยู่นะเลข อะไรเนี่ยนะเหมือนกับ เลขมงคลอะไร829นะเลข829นะครับเนี่ย โอเคนะเอามาดูองค์นี้ องค์นี้ยังไม่หมดนะผมยังไม่หมด แต่องค์นี้มาเด่นเลยครับนี่ ผมกลัวว่าองค์ทางเนี้ย ของพี่ไก่เนี่ย จะไปจังกับเลขดังอีกแล้วเนี่ยนะเลขเจ้าพ่ออะไรเขาจุดอะไรเลข559หรืออะไรเนี่ยนะ มันจะไปจังกับเลขดังอีกแล้ว โอ้ย คราวก่อนที่ผมเอาเข้าบ้านก็จุดเจอผู้หญิงนะ แล้วดูคราวนี้ผมเอาเข้าบ้านแล้วท่านดูดิ จะหาผมโกหก ปกติธูปเงี้ยมันบังเอิญมากเลยใช่ไหมมันน่าจะต้องออกมาเป็นตัวเลขใช่ป่ะ แต่เนี้ยออกมาเป็นเนี่ยลักษณะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง ผมให้ดูอีกทีนึง นะอ้าว ผมให้ดู เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม ดูนะดูนะ อันนี้เป็นของพระองค์นี้นะเป็นขององค์นี้ นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นี่นะ เป็นขุนแผนล้อพิมพ์ขุนแผนบ้านกลางใช่หรือเปล่า แล้วก็เป็นรูปกุมารกะโหลกนะครับผมนะเห็นไหม กุมารกะโหลก เห็นไหมครับ เนาะ ซึ่ง ผมเองก็ไม่รู้ว่าเลขอะไร ผมเองก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรเนาะเพื่อนๆลองวิเคราะห์เอาดูแล้วกัน ว่าเขาให้เลขอะไร แต่ผมเห็นเนี่ยเป็นตัวคนเลยเนี่ยเป็นรูปคนเลย เห็นไหม ผมโฟกัสนะ เห็นไหมครับเนาะ เป็นรูปคนเลยอ่ะ มองนี้เป็นรูปคนเลยเนี่ย มาดูองค์นี้ องค์นี้เป็นขุนแผนนะที่ฝังกระดูกด้านหลังฝังกระดูกนะ ที่ลุงให้ผมมาหลายปีแล้วแหละ2 ปีกว่าแล้ว นะที่ผมใช้แล้วก็เจอแต่เรื่องราวนะ ข้าวของในบ้านก็เดี๋ยวทยอยพัง เดี๋ยวนู่นพังนี่พังไฟพัง เครื่องเว็บพังเครื่องเว็บอาหารพังนะ ก็เลยไม่ได้บูชาเลยไม่ได้ใช้งานเลยกลัว นี่นะ นี่เป็นเลขที่องค์นี้ให้มานะครับผมนะครับนี่เป็นเลขที่องค์นี้ให้มานะเพื่อนๆก็ลองดูเนาะ โอเคเราไปองค์ถัดไปกันแล้วนี่ โอ้โหองค์นี้นี่เอ้ยเดี๋ยว องค์นี้นี่ แม่ตองเลย องค์นี้นี่ถ้าเห็นนี่คือ555อะไรเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเนาะ555เลยนะองค์นี้ โอเคนะก็ เนาะ เดี๋ยวผมถ่ายขออนุญาตถ่ายรวมอีกทีนึง เอาละครับ เพื่อนคงได้เห็นกันแล้วเนาะว่า ขุนแผนแต่ละองค์เขาให้เลขมงคลอะไรนะครับเพื่อนท่านไหนชอบองค์ไหนนะผมนะ อธิษฐานกันไว้กับองค์ไหนก็ลองดูครับผม เผื่อ นะได้โชคลาภมหาศาลนะ จะได้คนที่ลำบากอาจจะได้ลืมตาอ้าปากได้นะผมนะ อาจจะได้มีโชคมีลาภลืมตาอ้าปากได้นะครับ แต่ปัญหาคือองค์ด้านซ้ายเนี่ย มันจะเป็นซะอย่างนี้ <laughs> นะครับ ดูดิดูไงก็เป็นรูปคนนะเป็นรูปคนเหมือนเป็นรูปคนที่แบบ หนังผีที่เขาชอบนะคุมโปงมาเหมือนเลยไหมล่ะเหมือนเลยไหม เห็นไหมเหมือนเลยไหมดูนะ ผมให้ดูนะเหมือนเลยไหมล่ะ <laughs> นะครับมาเข้าบ้านมาแรกก็มาเล่นแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับผมคลิปในวันนี้นะก็นะจุดเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ซึ่งได้เลขอะไรเลขมงคลอะไรเพื่อนๆก็ลองดูเอาแล้วกันนะผมขึ้นไว้ให้ดูให้เพื่อนได้ดูตรงนี้เนาะ เพื่อนท่านไหนที่ชอบเลขไหนชอบขุนแผนองค์ไหนคุณอธิษฐานไว้กับองค์ไหนนะครับ ก็ลองเอาตัวเลขมงคลนี้ไปใช้งานนะ ก็ขอนะขอให้เพื่อนๆนะที่ดูผมแล้วก็ติดตามช่องผมนะขอให้ได้โชคได้ลาภกับเลขมงคลเหล่านี้นะผมนะ ให้หลวงปู่ทิมท่าน อะไร ประทานพรโชคลาภผ่านเลขตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานกันและได้ ถูกนะครับรางวัลใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าถูกรางวัลใหญ่ก็ลืมผมนะครับฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะผมสวัสดีครับ